สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ2อีกครั้งนะคะ ที่ Toyota Para Windsor นะคะ วันนี้ 2 มีรถแนะนำ1คันนะคะ จะเป็นคันนี้เลย Honda Civic 1.8 EL นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ปี 17 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชมด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็น ไฟนะคะ LED projector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ นี่สวยๆเลยทีเดียวใสมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัดหมอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีด้านหน้าจะตัดกับโครเมียมนะคะ โลโก้ Honda นะคะมา แล้วก็ภายนอกนะคะก็ดูเท่นะคะ สีดำนะคะ เท่มากๆ สายวัยรุ่นนี่น่าจะชอบมองหากันหลายท่านนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานนะคะ เป็นล้ออัลลอยสี two-tone นะคะ ยางปีใหม่ด้วยนะคะที่ 2024 นะคะ ยางมิชลินด้วย ซื้อไปก็คือขับได้ยาวๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะกระจกข้างนะคะพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ นี่มีปุ่ม keyless มาให้ด้วยนะคะ นี่ด้านในนะคะพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่เลขไมล์จะอยู่ที่150,000นะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะจะเป็น touch screen นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีสามารถดูกล้องมองหลังได้ด้วยนะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ มีช่องวาง แก้วน้ำนะคะ ก็จะเน้นโทนสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายนะคะโอบอุ้มสรีระนะคะ นี่เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายไม่ร้อนแล้วก็ ที่นั่งนะคะ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ มาจาก โรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะ นั่งสบายสบายนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นระบบ push start ด้วยนะคะนี่ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างมาก ๆเลยค่ะ สวยนะคะ เรียบหรูดูดีทีเดียวนะคะ ทรงวัยรุ่นนะคะ หล่อเท่นะคะ แต่งยังไงก็สวยค่ะคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็นี่มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยทีเดียวนี่ ส่วนไฟนะคะก็จะเป็นไฟท้ายเป็นรูปตัว C นะคะ นี่แล้วก็เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ ภายในกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ นี่อย่างอะไหล่แม่แรงครบ ไปที่ไหนก็ค่อนข้างอุ่นใจเลยนะคะ คันนี้ไปนะคะก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ
วิ่งนะคะ
ก็ 15-16 กิโลลิตรนะคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะคันนี้แล้วก็ดีไซน์เท่ นะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถทัก เข้ามาหา 2 ได้เลยค่ะ ที่โตโยต้าชัวร์พารา WinDSOR นะคะ ติดต่อ 2 ได้เลยค่ะ 0993635997 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ รถดี คุ้มค่าคุ้มค่าต้องที่นี่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ